สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับครับเมื่อนี้ก็ทางช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับก็มีแนวทางครับ จากเซียนนอนนาล่ะครับ สำหรับชุด งวดที่แล้วครับสำหรับเซียนนอนนาเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับเพิ่นถึงมาดีอยู่ครับ ครับเป็นเลขพุ่มเจ้าที่แน่ บวกเลขคำนวณครับอันนี้เป็นของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับอัน มื้อนี้เพิ่นก็เมื่อบ้านแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายปานใดครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับแชร์ไปเรื่อยๆให้หมู่ให้พวกเบิ่งเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ก็ทางช่องเสียงยาพาเลาะก็บ่มีหยังหลายล่ะครับก็เอาตัวเลขงามๆจากเซียนนอนนาล่ะครับ ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับพานเนาะครับเนาะครับ เพิ่นบ่ได้อยู่นาล่ะครับตอนนี้ครับ เพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นเข้าไปในบ้านเนาะครับเนาะครับ ครับมีแต่ หมูแต่หมาเพิ่นนี่ล่ะครับเอา ครับตัวเลขเพิ่นว่าเพิ่นเขียนมาให้แล้วล่ะครับเดี๋ยวก็สิไปเอาให้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะครับ ครับนี่ก็เป็นงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วของเซียนนอนนาแล้วครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ของเพิ่นก็หลุดไปครับ มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะครับ คือที่เข้าใจอยู่ครับสำหรับ เอฟ ซี ครับ สำหรับงวดที่แล้วงวดวันที่หนึ่งตุลา ทางเซียนนอนนาเพิ่นให้ไปที่เจ็ดครับ บนล่ะครับ ล่างเพิ่นให้ไปที่ศูนย์ครับ ศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าครับ ก็ มันจะออกตบท้ายครับบ่ฮู้จักครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับครับเป็นไปได้ครับ อันนี้ห้อยเบิ้งครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งแหละครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง แปดสองห้า ศูนย์สองห้าครับ เพิ่นมักเนาะครับเนาะแนวทางของ แต่ละคนครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับของเซียนนอนนาครับ ครับสำหรับชุดนี้เพิ่นก็คำนวณมาแล้วครับเพิ่นก็ เขียนไว้อยู่เถียงนาล่ะครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ก็สิ เอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหละครับสำหรับชุดนี้ครับ เป็นงวดวันที่สิบหกนะครับเด้อครับเอาชุดนี้เพิ่นก็หลุดไปครับ เพิ่นก็ดีมาตลอดแหละครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ครับ วันที่สิบหก ตุลาคม ตุลาคมหกเจ็ดแหละครับ ครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนา สำหรับตัวเลขเซียนนอนนาเพิ่นให้มีบนมีล่างครับชุดนี้ครับ ไปบนไปล่างครับ มีบนมีล่างเนาะครับเนาะครับ ครับ มาเบิ่งเลขบนเพิ่นก่อนครับสำหรับบน บนครับ เพิ่นให้ไปที่หนึ่งครับ หนึ่งตัวเดียวนะครับเด้อครับหนึ่งตัวเดียวอันนี้ถือว่าเก่งเติบ ที่คำนวณมาได้ครับ จับคู่บนเพิ่นก็ให้หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งห้า มีสี่คู่ครับเพิ่นให้มาสี่คู่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้า ครับมีอยู่สี่คู่ครับมีอยู่สี่คู่ อันนี้เป็นเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกครับ สำหรับล่างครับ เบื้องล่างนะเพิ่นครับ เพิ่นก็เขียนมาแบบนี้แล้วครับเนาะครับสำหรับล่างเพิ่นให้ไปเก้าตัวเดียวครับ เก้าตัวเดียวครับเด่นๆมาเลยครับ จับคู่ สี่คู่คือกันครับ เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเจ็ดครับ เมื่อคำนั้นออกเก้าหาเนาะครับเนาะครับครับอาจจะเป็นไปได้ครับ ครับบ่แน่ครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลล่ะครับนี่ <laughs> คืนว่าเนาะครับเนาะครับเอาสามตัวมันก็จับมาให้ครับ สุดยอดนะครับสามตัวของเพิ่นเก้าห้าสี่ เลขสามตัวครับ เป็นเก้า ห้า สี่ หก ห้าเก้า หก ห้า เก้า ตัวสุดท้ายเพิ่นให้มาสามหางครับมีสามหาง หก ศูนย์ เก้าครับ หกศูนย์เก้านาะครับเนาะครับเอาตัวเลขงามๆครับ เอาตรงๆเลยครับบัดนี้ครับอันเป็นชุดของเซียนนอนนานะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆเอามาตอนมาฝากครับบ่หลายครับ เซียนนอนนานะครับเอาเขียนโลโก้เพิ่นกันครับ ครับงวดประจำวันที่สิบหกครับ เอาไป พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ เอามาเบิ่งตัวกลมตัวเด่นของเพิ่นครับ กลมเด่นของเพิ่นมีตัวใดแน่ ก็เอาแตะกลมเด่นก็ได้ครับถ้าสำหรับว่า เลขมันหลายตัวเนาะครับเนาะครับ ก็มีบนมีล่างครับมีบนมีล่าง ครับ เอา กลมให้เบิ่ง หนึ่งกับเก้าล่ะครับ บนก็เป็นหนึ่งล่างก็เป็นเก้า ครับ จับบนจับล่างก็ได้ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ กลมเด่นไปที่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้าครับสองกลมครับสำหรับบนครับ อันนี้เป็นเดือนตุลาครับเดือนตุลา สำหรับล่าง เก้าสามกลมเด่นไปเนาะครับเนาะครับเก้าสาม เก้าสาม เก้าเจ็ด ครับอย่างละสองกลม ครับ เลขสามตัวจับไปเลยครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ หาเบิ่งได้ครับเด้อลอตเตอรี่อันนี้เป็นรัฐบาลไทย ครับงวดประจำวันที่สิบหกแล้วครับ วันที่สิบหกครับ ตัวเลขงามๆแล้วครับเนาะครับเอาเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ถ้าผู้มักนะครับผู้ขัดกับผ่านทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาล่ะครับ ชุดตัวเลขครับรัฐบาลไทยครับหาเบิ่งลอตเตอรี่เอาครับ ครับของเพิ่นก็ดีมาตลอดนะครับ เด็ดๆทั้งนั้นแหละครับ ครับอันนี้ก็มีบนมีลางของเพิ่นครับชุดนี้มีบนมีลาง บนก็ให้หนึ่งล่างก็ให้เก้าครับเอาจบส่งมันหมานนะครับเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามทางช่องเชียงยาพาเลาะครับอันนี้เป็นช่องจริงครับ ช่องปลอมก็หลายครับซุมื้อนี้ครับอันนี้เป็นช่องจริงเด้อครับเด้อครับ ในทางช่องเชียงยาพาเลาะล่ะครับ ครับ ฝากไปนำซุ่มเห็ดปลอมแน่ครับ ก็หลายครับซุ่มเห็ดปลอมเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวข้าเจ้าจับได้ก็สิมีความผิดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับเด้อครับดูแลสุขภาพอากาศเปลี่ยนแปลงครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ